จังหวัดแม่ฮ่องสอนประกอบพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันนวมินทมหาราช 13 ตุลาคม 2568 วันที่ 13 ตุลาคม 2568 ที่หอประชุมเสรีพิทักษ์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแม่ฮ่องสอนจำกัด อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน นางสาวชุติพร เสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันนวมินทมหาราช 13 ตุลาคม 2568 โดยมีนายบุญลือ ธรรมธรานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพลเรือน ศาลทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และพสกนิกรชาวแม่ฮ่องสอน ร่วมพิธีเพื่อน้อมสดุดีพระเกียรติคุณ และร่วมน้อมใจแสดงความกตัญญูกตเวทิตาหนอ อ้อมรำลึกสำนึกถึงพระเมตตาคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ อันล้นพ้นไพศาลที่พระองค์ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ ในการทำนุบำรุงประเทศชาติ และทรงตรากตรำพระวรกายเพื่อให้ปวงชนชาวไทยได้รับความผาสุกมาตลอดรัชสมัย โดยตลอดระยะเวลา 70 ปีของการครองราชย์ได้ทรงอุทิศพระองค์ให้แก่ประเทศชาติ และประชาชนชาวไทยมาโดยตลอด ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรว่า วันนวมินทมหาราช ตามที่รัฐบาลได้ขอพระราชทานพระมหากรุณา และคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2566 รับทราบการกำหนดให้วันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีเป็น วันนวมินทมหาราช